สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมา ดูในส่วนของ Taskbar และ Notification Area นะครับ ซึ่ง Taskbar และ Notification Area เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบหนึ่ง นะที่อยู่บน Desktop ของระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ สำหรับ Taskbar เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าแถบ พักงานนะครับในกรณีที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาหลายๆโปรแกรมเนี่ย หรือเปิดหน้าต่างขึ้นมาหลายๆหน้าต่าง หน้าต่างที่เราไม่ได้ใช้นะครับจะนำมาพักอยู่ที่ Taskbar ตรงนี้ แต่ หน้าต่างไหนที่เราใช้ก็จะถูก ขยายขึ้นมานะฮะเอาขึ้นมาให้เรา ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับ มีหนังสืออยู่3เล่มสมมุตินะฮะ เปรียบแล้วเหมือนมีหนังสือ3เล่มเวลาเราดูเนี่ยเราดูได้ทีละเล่ม ถูกไหมครับ เล่มที่เราดูเนี่ยเราก็จะเอามันขึ้นมาข้างบน นะอีก2เล่มก็จะอยู่ด้านล่าง นะไอ้2เล่มที่อยู่ด้านล่างเนี่ยแหละครับมันจะเอาไปพักอยู่ที่ Taskbar นะครับ การไป Taskbar เนี่ย เราสามารถกดปุ่มแท็บไปจนกระทั่งเจอ Running Application Toolbar ก็ได้ นะครับผมจะให้ดู
Tab.
นะผม Windows M ไปที่ Desktop ก่อน
Desktop list. Camtasia.
แล้วกดปุ่มแท็บนะครับ
Start button.
แท็บครั้งแรกจะมา Start Button แท็บครั้งที่ 2 ก็จะมาที่ Running Application Toolbar
Tab. Running Applications toolbar. File Explorer button.
ในกรณีบางเครื่องนะฮะอาจจะต้องแท็บไปมากกว่า 2 ครั้งนะฮะ จนเจอ Running Application Toolbar นะตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เราเรียกว่า Taskbar นะครับ หรือ เราสามารถไปได้อย่างรวดเร็วด้วยการกดปุ่มคีย์ลัดนะครับก็คือกดปุ่ม Windows T นะฮะ Windows T
Desktop list.
T Tango หรือว่า T Thailand เนี่ยแหละครับ กด Windows T
Running Applications toolbar. File Explorer button.
เห็นไหมครับคือกด Windows ค้างไว้แล้วกดตัว T นะ ปุ่ม Windows เนี่ย สำหรับคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดมาตรฐาน จะมี Windows อยู่2ข้างนะครับด้านซ้ายกับด้านขวา ถ้าด้านขวาเนี่ยก็จะอยู่ถัดจากปุ่ม Control เข้ามา ปุ่มนะถ้า Control ปุ่มที่ 1 ถัดเข้ามาจะเป็น Application ถัดเข้ามาจะเป็น Windows นะกรณีนี้ แถวล่างสุด จะมี Space Bar จะเป็นปุ่มยาวๆนะครับด้านขวาของเซตของ Space Bar เนี่ยต้องมี4ปุ่ม นะปุ่มที่3นะจะเป็น Windows ถ้าทางด้านซ้ายของ Space Bar Windows ก็จะอยู่ปุ่มที่2นะ Control ซ้ายมือปุ่มที่ 1 Windows ถัดเข้ามาก็จะเป็นปุ่มที่2นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Windows T นะก็จะ cursor จะมาที่ Running Application Toolbar ทันที ในส่วนนี้นะครับ Running Application Toolbar เนี่ยจะมีโปรแกรมนะที่ระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยเอามาใส่ไว้ให้เรานะเวลาเราติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows เข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มักจะเป็นการตั้งค่าของ Windows นะที่เขาจัดมาให้เราเรียบร้อย แต่บางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าโปรแกรมบางโปรแกรมที่เอามาไว้ตรงนี้ฮะตรง Running Application Toolbar หรือ Taskbar เนี่ยเราเห็นว่ามันอาจจะรกนะเวลาเราใช้งานจริงนะเราสามารถเอาออกได้นะครับ วิธีการเอาออกเนี่ยก็คืออันดับแรกเรากด Windows T นะให้ไปที่ Running Application Toolbar ก่อน
Windows plus T. Microsoft Edge button.
นะแล้วก็จากนั้นใช้ลูกศรซ้ายขวานะครับ ลองไล่ดูเลยว่าตรงเนี้ยมีอะไรบ้างอันนี้ถ้าผมใช้ลูกศรขวา
Right arrow. Internet Explorer button.
ของผมมี Internet Explorer
Right arrow. Camtasia Record, right arrow. File Explorer button.
ผมมี File Explorer
Right arrow. Microsoft Edge button.
แล้วก็มี Microsoft Edge นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะเอาบางโปรแกรมเนี่ยเอาออกจากส่วนนี้จากออกจาก Running Application Toolbar หรือออกจาก Taskbar เนี่ยเราสามารถทำได้นะครับเนี่ยถ้
Right arrow. Internet Explorer button.
าต้องการเอาผมต้องการจะเอา Internet Explorer ออกนะฮะก็คือเราต้องมาที่โปรแกรมนั้นก่อน แล้วก็จากนั้นกดปุ่ม Application นะฮะปุ่ม Application เนี่ยจะอยู่ถัดจาก Control ขวามือเข้ามานะครับ ก็เป็นปุ่มที่2นะครับ ก็คือ Control ขวามือปุ่มที่ 1 ถัดเข้ามาจะเป็น Application กดปุ่ม Application ครับ
Jump list for Internet Explorer window. Items list. http://127.
แล้วก็จากนั้นนะครับใช้ปุ่มลูกศรขึ้นนะก็จะไปเราจะเจอคำสั่ง unpin from taskbar นะ un นะฮะ un un นะครับ แล้วก็ p เว้นวรรค in เว้นวรรค from from form แล้วก็ taskbar task เว้นวรรค bar แต่ถ้าเราใช้ลูกศรขึ้นนะเราจะเจอคำสั่งนี้
Up arrow. List. Unpin from taskbar 2 of 2.
เห็นไหมครับ unpin from taskbar นะเมื่อเจอคำสั่งนี้แล้ว enter ครับ ตัวโปรแกรม Internet Explorer เนี่ยก็จะไม่มาปรากฏอยู่ที่ Running Application Toolbar นะครับ ผม Enter
Enter.
นะแล้วลองดูอีกทีครับ กด Windows T
Running Applications Toolbar. File Explorer button.
และใช้ลูกศรขวา
Right arrow. Microsoft Edge button. Right arrow. Camtasia Recorder 2019 1. Right arrow. File Explorer button.
เห็นไหม ครับ
Right arrow.
Internet Explorer ก็จะหายไปแล้ว
Microsoft Edge button.
นะถ้าเราต้องการเอา Microsoft Edge ออกอีกก็กดปุ่ม Application นะครับ
App, jump list for Microsoft Edge window.
แล้ว ก็ ลูกศรขึ้นครั้งหนึ่งให้เจอ Unpin from Taskbar
Up arrow. List. Unpin from taskbar 2 of 2.
นะฮะแล้วก็ Enter ครับ
Enter.
นะแล้วกด Windows T ดูอีกทีฮะเราก็จะดูได้ว่า
Running Applications toolbar.
ตอนนี้
File Explorer.
Microsoft Edge ก็จะหายไปแล้ว ตอนนี้มี File Explorer
Right arrow. Camtasia Recorder 2019, right arrow. File Explorer button.
เห็นไหมครับ ทั้ง Internet Explorer แล้วก็ Microsoft Edge ก็จะไม่อยู่ในส่วนนี้แล้วนะทีนี้ถ้าเราต้องการจะนำกลับมาทำได้ไหมทำได้นะครับ วิธีการนำกลับมาเนี่ยก็คือเราต้องไปค้นหาโปรแกรมใน Start Menu นะครับ ด้วยการกดปุ่ม Windows แล้วก็พิมพ์ชื่อโปรแกรมนั้นนะอย่างสมมุติถ้าเราจะพิมพ์เอา Microsoft Edge กลับมา Edge เนี่ยเป็น Microsoft Edge EDGE นะครับ Edge ที่แปลว่าขอบนั่นแหละครับ เรากดปุ่ม Windows ฮะ
Start window. Search window.
แล้วผมพิมพ์คำว่า Edge
Search box edit blank.
EDGE นะครับ
ESET, Microsoft Edge. App.
จนมันอ่าน
Press right to switch preview 1 of 4.
Microsoft Edge ขึ้นมานะแล้วก็จากนั้นกดปุ่ม Application
Bing document Bing. Context menu list expanded.
แล้วก็ใช้
Bing document Bing.
ปุ่มลูกศรลงมาหา
Context menu list expanded.
ใช้ลูกศรลงมาหาคำสั่ง pin to taskbar ครับ
Down arrow. Run as administrator not selected 1 of 4. Down arrow. Open file location not selected 2 of 4. Down arrow. Unpin from start not selected 3 of 4. Down arrow. Pin to taskbar not selected 4 of 4.
นะครับเราก็จะ pin to taskbar ก็คือ p น่าจะย่อมาจาก put นะฮะ <laughs> เอามาวางนะวางบนวางใส่ไว้ใน taskbar นะครับเราก็ enter ตรงนี้ pin to taskbar นะคือเป็นตัว p แล้วเว้นวรรค in นะแต่ตัวโปรแกรมอ่านจอภาพมันจะอ่านรวมกันออกมาเป็น pin to taskbar นะครับเรา enter ตรงนี้ฮะคำสั่งนี้ pin to taskbar
Enter.
Search box edit ed.
แล้วกด Escape เคลียร์หน้าต่างนี้ก่อนนะครับ
Taskbar.
จากนั้นกด Windows T ดูอีกทีหนึ่ง
Windows plus T. Running Applications toolbar. File Explorer button.
และใช้ลูกศรขวาสำรวจดูครับ
Right arrow. Camtasia Recorder 2019 1 Running window button submenu. Right arrow. Microsoft Edge button.
เห็นไหมครับ Microsoft Edge ก็จะกลับมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการ เอาโปรแกรมอะไรมาใส่ไว้บน Taskbar เนี่ย ก็มักจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆนะก็สามารถทำด้วยวิธีนี้ได้ หรือโปรแกรมไหนที่เราเห็นว่ามันอยู่ที่ Taskbar แล้วมันทำให้การใช้งานเราไม่สะดวก นะหรือว่ามันค่อนข้างรกเนี่ยฮะเราก็สามารถเอาออกได้ นะครับ ในส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่า Notification Area นะฮะในส่วนนี้ ก็คือจะอยู่ถัดจาก Running Application Toolbar นะเราสามารถกดปุ่มแท็บนะครับ กดปุ่มแท็บไปได้
Tab. Notification chevron button.
นะจนเจอ Notification Chevron Button นะครับ ตรงนี้ฮะก็คือแถบการแจ้งเตือน นะซึ่งถ้า เราต้องการไปอย่างรวดเร็วก็จะมีคำสั่งคีย์ลัดเช่นเดียวกัน นะผมขอ Windows M ไปที่ Desktop ก่อน
Desktop list. Camtasia Recorder 2.
นะการที่จะไปแถบการแจ้งเตือนหรือ Notification เนี่ย ได้อย่างรวดเร็วก็คือกดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มตัว B นะ B boy เนี่ยแหละครับ B Bravo หรือ B boy เนี่ย กด Windows ค้างไว้แล้วกดตัว B แล้วปล่อยมือฮะ
Notification chevron button.
ในส่วนนี้มีอะไรนะในส่วน notification เนี่ยหนึ่งก็แน่นอนฮะ มันจะมีการแจ้งเตือนในกรณีที่โปรแกรม บางโปรแกรมต้องการ อัปเดตนะโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกโปรแกรมสแกนไวรัส พวกนี้ฮะ ก็จะมีมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาในแถบนี้นะครับ และนอกจากนี้ในส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้ลูกศรขวา ก็จะ เห็น มีรายการอื่นๆอยู่ในแถบนี้ด้วย นะแถบการแจ้งเตือนเนี่ยสำหรับคนที่มองเห็นฮะ จะอยู่มุมขวานะขวาล่างนะครับบริเวณขวาล่างของแถบยาวๆที่อยู่ ด้านล่างหรือแถบ Taskbar เนี่ยนะครับ เราใช้ลูกศรขวา
Right arrow. User promoted notification area toolbar. Meet now button.
ของผมมีโปรแกรมอื่นอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
Right arrow. NVDA button.
ก็จะมี NVDA นะตรงนี้จะเป็นรูปภาพไอคอนเล็กๆนะครับอยู่ด้านขวามือ มุมล่างขวาของจอภาพ
Right arrow. 97% available left paren plugged in right paren button.
นะของผมมี การชาร์จแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 97%
Right arrow. Poo poo internet access button.
ตรงนี้ถ้าเราจะมาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะกรณีที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเราต้องมา ในส่วนของ notification เนี่ยแหละครับ จะอยู่ตรงนี้เลย นะส่วนหนึ่งอีกสำคัญก็คือในส่วนของ speaker
Right arrow. Speakers, 50% button.
Speaker ก็คือความดังของลำโพง ไม่ว่าเราจะเสียบหูฟัง หรือว่าใช้ลำโพงเนี่ยนะเรามาเพิ่มลดเสียงของลำโพงนะเพิ่มลดจากตรงนี้นะถ้า speaker เราแค่กด enter
Volume control window. Volume slider 50.
ถ้าจะเพิ่มก็ใช้ลูกศรขึ้น ถ้าจะลดก็ลูกศรลงเนี่ยถ้าผมเพิ่มเนี่ยใช้ลูกศรขึ้น
Up arrow.
51
ก็จะอ่าน 51
Up arrow.
52
52 เห็นไหมครับ ถ้าลงก็ใช้ลูกศรลง
Down arrow.
51
Down arrow.
50.
นี้เราก็จะเพิ่มลดเสียงลำโพงหรือหูฟังนะฮะด้วยวิธีนี้
User promoted notification area toolbar. Meet.
โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของnotification เนี่ยจะมีส่วนที่เราเรียกว่านาฬิกานะครับ จะมีนาฬิกาของเครื่องเนี่ยอยู่ ตรงแถบมุมขวาล่างนี้ด้วย
Right arrow. NVDA but, right arrow. 97%, right arrow. Poo poo internet act, right arrow. Speakers, 50%, right arrow. Tray input indicator English left paren United States, right arrow. System clock. 9:24 p.m.
เห็นไหมฮะ System Clock
2/18/2021 button.
นะ System Clock 9
Left arrow. Tray input, right arrow. System clock. 9:24 p.m.
System Clock
2/18/2021 button.
9:24 p.m. ก็คือ เวลา 3 ทุ่ม 24 นาที นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีนาฬิกาอยู่ด้วย นะครับ ซึ่งเวลาเราจะฟังว่าตอนนี้ เวลาเราทำงานไปนะครับ
System clock. Desktop list.
เวลาเราทำงานไปแล้วต้องการจะฟังว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว นะสามารถ กดฟังได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือใช้ปุ่ม insert นะปุ่ม insert เนี่ยอยู่ตรงไหนเป็นปุ่มที่เราใช้ได้2ที่ ที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงแถบ กลุ่มที่เราเรียกว่า numeric keypad เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มตัวเลขเนี่ยเราต้องทำให้ num lock อยู่ในสถานะ off นะครับ ปุ่ม num lock จะอยู่มุมซ้ายบนสุดนะฮะของกลุ่มตัวเลขนะครับ
Number lock on. Number lock off.
นะมันจะอ่าน number lock off แล้วปุ่มมุมซ้ายล่างของกลุ่มตัวเลขเนี่ยคือปุ่มแถบยาวๆ เป็นปุ่มเลข0ปุ่มเลข0นี่จะทำหน้าที่เป็น insert นะครับ ถ้ากรณีที่ num lock off นะครับ กดปุ่มเลข0ค้างไว้ และกดปุ่ม F12 ครับ ปุ่ม F12 เนี่ยก็คืออยู่แถวบนสุดที่แบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4 ปุ่มนะครับ ก็คือ F1 F2 F3 F4 เว้นวรรคแล้วก็ F5 F6 F7 F8 เว้นวรรค F9 F10 F11 F12 นะครับ กด Insert หรือปุ่มเลข0ค้างไว้แล้วกด F12 ครั้งหนึ่ง
NVDA plus F12. 9:26 p.m.
เห็นไหมครับ 9:26 p.m. ก็คือ 3 ทุ่ม 26 นาทีนะถ้าต้องการฟังวันที่นะก็คือมีปฏิทินด้วยนะก็คือกดเลข0ค้างไว้แล้วกด F12 2 ครั้งติดกันอย่างรวดเร็วก็คือกดตึกตึกนะครับ กดอย่างรวดเร็ว
NVDA plus F12. Thursday, February 18th, 2021.
เห็นไหมครับ มันก็จะอ่านมาว่า Thursday ก็คือวันพฤหัสนะ February ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 18 ก็คือ 18นะปี 2021 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาในส่วนของนาฬิกานะฮะเวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถฟังนะด้วยการกด insert F12 นะหรือปุ่ม insert จะอยู่อีกเหนือปุ่ม delete ก็ได้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราดูปุ่มลูกศรนะฮะซ้ายขวาบนล่างเนี่ยเหนือปุ่มลูกศรซ้ายขึ้นไปตรงๆเลยจะเป็นที่ว่างๆนะครับ เราจะเจอปุ่มแรกอันนี้คือปุ่ม delete เหนือปุ่ม delete เนี่ยก็คือปุ่ม insert สามารถใช้ insert ตรงนี้ก็ได้นะกดนะฮะกด
Insert.
insert ค้างไว้แล้ว F12
NVDA plus F12. 9:27 p.m.
นะฮะกด
NVDA plus F12. Thursday, February 18th.
เพราะฉะนั้นปุ่ม insert เนี่ยใช้ได้ 2 ที่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ Taskbar แล้วก็ Notification Area นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะในกรณีที่เราจะไป Taskbar อย่างรวดเร็ว กดปุ่ม Windows T ครับ ถ้าต้องการไป Notification นะหรือแถบการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็ว กดปุ่ม Windows B นะครับ ฟังนาฬิกากด Insert F12 1 ครั้ง ถ้าฟังวันที่กด Insert F12 2 ครั้งอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าต้องการจะเอาโปรแกรมที่อยู่บน Taskbar หรือที่ Running Application Toolbar ออกเนี่ย กดปุ่ม Application นะครับ ไปที่โปรแกรมนั้นก่อนแล้วกดปุ่ม Application ลูกศรขึ้นไปหา Unpin from Taskbar นะเจอคำสั่งนี้แล้ว Enter นะโปรแกรมที่อยู่บน Taskbar ก็จะไม่อยู่ตรงนี้อีก มันก็จะกลับไปอยู่ใน Start Menu นะครับ แต่ถ้าต้องการเอาโปรแกรมมาวางไว้ใน Taskbar เนี่ย ก็ต้องกดปุ่ม Windows ไปที่ Start Menu นะครับ แล้วพิมพ์ชื่อโปรแกรมนั้น เมื่อเจอโปรแกรมแล้วกดปุ่ม Application และใช้ลูกศรลงมาหาคำสั่ง pin นะก็คือ p แล้วก็เว้นวรรค in เนี่ย pin to taskbar นะแล้วก็ enter นะครับ โปรแกรมนั้นก็จะเอามาใส่ไว้ที่ taskbar ให้ทันที นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ